รียกร้องเอาที่กกต.ก่อนวันนี้อย่างที่กกต.เนี่ยเครือข่ายประชาชนสังเกตการการเลือกตั้ง 66 เขาเดินทางไปที่สำนักงานการเลือกตั้ง เรียกร้องให้รับรองสสก็จะเป็นกลุ่มของไอลอเป็นไมค์ภัสราวดีมีไผ่ดาวดินก็ไปด้วยอย่างกลุ่มไอลอก็ไปโดยผู้จัดการไอลอก็คือผู้จัดการโครงการอินเทอร์เน็ตเพื่อกฎหมายประชาชนคุณยิ่งชีพอัชชานนท์คุณยิ่งชีพเนี่ยบอกว่า1 เดือนแล้ว ตอนนี้เขาทราบกันทั้งบ้านทั้งเมืองแล้วว่าใครชนะในเขตไหนบ้าง นับคะแนนรวมออกมาเป็นอย่างไรก็รู้กันหมดแล้ว30 วันนานพอสมควรแล้วแม้กฎหมายจะมีเวลาให้ถึง60 วันก็ตามแต่ไม่จำเป็นต้องใช้เวลานานขนาดนั้น ทีนี้คุณยิ่งชีพก็เปรียบเทียบเลยปี 44 เนี่ยใช้เวลา 16 วันในการประกาศรับรองนะ
ค่ะ
ปี 48 ก็ 16 วันปี 50 29 วันปี 54 24 วัน ก่อนหน้านี้ ไม่ถึงเดือนเขาก็ประกาศรับรองและก็จะมีแค่การเลือกตั้งครั้งปี 62 ใช้เวลา 45 วันแต่ครั้งนั้นติดพระราชพิธีบรมราชาภิเษกซึ่งเป็นเหตุผลที่เข้าใจได้
ค่ะ
แล้วปี 66 ทำไม มันใช้เวลามากขนาดนี้
ไม่จำเป็นต้องใช้เวลานานขนาดนี้ก็ได้นะครับสามารถใช้เวลาสั้นกว่านี้ได้ความช้านี้จึงเป็นเหตุให้เราต้องมากันวันนี้มาคือขอให้รับรองผลโดยเร็วที่สุด30 วันถือว่านานมากถ้าเทียบกับอดีตทุกวันนี้เรามีเทคโนโลยีเรามีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะทำให้การประกาศผลสามารถทำได้ไม่ควรจะนานขนาดนี้นะครับตอนนี้นานเกินไปแล้วยิ่งนานก็จะยิ่งก่อให้เกิดความอึดอัดแล้วก็เคลือบแคลงสงสัยของประชาชนคนที่จะเข้ามาใหม่ก็ยังไม่ได้เริ่มทำนโยบายประเทศก็ยังไม่เดินหน้านะครับอันนี้เป็นข้อสำคัญที่เราต้องเร่งให้ทำโดยเร็ว
ทีนี้มายภัสราวรียืนอยู่ข้างๆเนี่ยก็บอกว่าวันนี้มาด้วยเหตุผลไม่ได้มากดดัน แต่ถ้าหากว่ากระบวนการใดเนี่ยมันขวางประชาธิปไตยหรือไปขัดขวางรัฐบาลใหม่ที่ประชาชนเขาเลือกมา คุณมายบอกว่าเชื่อว่าน่าจะมีประชาชนออกมาส่งเสียงกันมากกว่านี้อีก ไผ่ดาวดินหรือคุณไผ่จตุพัฒน์บุญภัทรรักษาก็บอกว่า คือ เขาก็รู้กันนะอันนี้คุณไผ่บอกกันนะ กกต.เป็นเครื่องมือหนึ่งของฝ่ายอนุรักษ์นิยมในการสกัดกั้นขวางทางการเลือกตั้งครั้งนี้1 เดือนเนี่ย ช้าเพราะเตะถ่วงหรือเปล่า งบมันเกือบ 6,000 ล้านเทียบกับผลงานไม่มีความคุ้มค่าเลย และมีความพยายามที่จะทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นประโยชน์กับฝ่ายเผด็จการใช่หรือไม่ และเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องปกติในสังคมไทย
วันนี้เรามาด้วยเหตุด้วยผลนะคะเราไม่ได้มากดดันแต่เรามาด้วยเหตุด้วยผลเพื่อบอกว่าถ้าหากว่ามันเกิดกระบวนการใดที่เป็นกระบวนการในการขัดขวางกระบวนการทางประชาธิปไตยขัดขวาง รัฐบาลใหม่ที่ประชาชนเป็นคนเลือกมาเนี่ยมายเชื่อว่าคงไม่ใช่แค่พวกเราที่จะออกมาส่งเสียงนะคะคงจะมีพี่น้องประชาชนอีกหลายคนออกมาส่งเสียงด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกกต.ควรรีบรับรองผลการเลือกตั้งให้เร็วที่สุดเพื่อให้ประเทศเดินไปข้างหน้าให้ได้ค่ะในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเนี่ยกกต.สามารถรับรองผลได้เร็วกว่านี้ได้นะคะเราก็เลยรู้สึกว่าอันนี้เป็นการเลือกตั้งที่ดูเหมือนจะไม่เป็นปกติหรือเปล่านะคะจะโปร่งใสและเป็นธรรมจริงๆหรือเปล่าอันนี้คือจุดที่เราตั้งข้อสงสัยนะคะไม่จำเป็นต้องรอถึง60วันก็ได้
มันไม่มีประเทศไหนที่แบบกกต.ประกาศผลช้าขนาดนี้นะครับหรือแม้แต่บ้านเราใช้งบประมาณ 6,000 ล้านแต่ว่าดูผลงานที่เกิดขึ้นผมว่ามันไม่คุ้มค่าปี 62ในระบบอีกแบบหนึ่งปี 66 ระบบอีกแบบหนึ่งดังนั้นแล้วมันไม่มีความแน่นอนเลยว่าการเลือกตั้งมันเป็นยังไงจริงๆมันมีความมีมาตรฐานในการเลือกตั้งแต่ว่ากกต.บ้านเรามันมีการเลือกตั้งแต่ละครั้งเพื่อประโยชน์ของฝ่ายเขาในรอบที่แล้วกติกาก็ออกให้เพื่อเขารอบนี้ก็ออกให้เพื่อเขาแต่เขาแพ้ไงเวลาเตะถ่วงได้ก็เตะถ่วงดังนั้นแล้วผมคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นปัญหาของบ้านเรามากๆเพราะว่ามันไม่เคยมีกกต.ที่ไหนที่จะไม่สามารถรับรองผลได้ขนาดช้าขนาดนี้ครับแล้วก็การทำคือมันมีเกิดปัญหาคือการนับคะแนนอ่ะผมคิดว่า เรารู้กันอยู่แล้วว่าผลคะแนนมันเป็นยังไงแต่ว่าทำไมเขาไม่รับรองเพราะเขาต้องการเตะถ่วงตรงนี้ไปอยู่เขาก็ใช้เครื่องมือของเขาไปครับเครื่องมือที่เป็นกระบวนการรัฐสภาก็จะเป็นกกต.เป็นสวใช่ไหมครับเป็นศาลหรือแม้แต่เครื่องมือของข้างนอกก็จะเป็นตำรวจอัยการศาลใช่ไหมครับผมคิดว่าเขาก็จะใช้เครื่องมืออย่างนี้ต่อไปที่มาขัดขวางกระบวนการประชาธิปไตยมาขัดขวางการจัดตั้งรัฐบาลของประชาชน
คุณไผ่ดาวดินบอกว่าวันศุกร์นี้เชิญชวนทุกท่านรวมพลังทวงถามคะแนนเสียงของเราที่หอศิลป์ 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่ม อันนี้จะจัดงานนี้ในนามของกลุ่มราษฎร นี่คือบรรยากาศที่กกต.ใหญ่นะครับ คือส่วนกลาง แต่ที่